สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ แทรกเตอร์สายนัดนะครับพร้อมผู้ช่วยของเรานะครับน้องนิกนะครับ จะมานำเสนอครับตัว 3028EN ตัวนี้ 28 แรงม้านะครับ เหมาะกับงานนะครับผมเข้าร่องบำรุงต่อหรือบำรุงพืชสวนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต่อพ่วงด้วยอุปกรณ์ฉีดยา อุปกรณ์พรวนดิน อุปกรณ์ตีใบอ้อยนะครับหรืออื่นๆที่เรามีในส่วนที่จะเอามาต่อพ่วงกับ รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ของเราได้นะครับผมเรามาดูในส่วนของรถแทรกเตอร์แล้วก็วัดขนาดกับผู้ขับขี่นะครับวันนี้น้องนิกเราก็สูงก็ประมาณ 160 กว่าๆนะครับผมในส่วนของสรีระผู้ขับขี่นะครับ ดูตัวว่า ตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดเท่าไหร่นะครับผมขนาดของล้อนะครับความกว้างนะครับจากซ้ายสุดถึงขวาสุดนะครับก็จะเป็นขนาด 1 เมตรนะครับผม กว้างแค่ 1 เมตรเท่านั้นนะครับผมไม่ได้รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นที่เห็นอยู่นะครับ เขาเรียก กรงกันใบอ้อยนะครับตัวนี้ นะครับพร้อมหลังคานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า รถรุ่นนี้น่าใช้แค่ไหนนะครับหรือน่าใช้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องนิกเปิดฝากระโปรงขึ้นนะครับผม ดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับด้านในตัวเครื่องนะครับเวลาเปิดฝานะครับดึงสลักด้านขวามือนะครับผมออกนะครับแล้วก็ยกขึ้นเลยนะครับ สามารถเข้าไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ได้นะครับ มาดูรูปแบบของนะครับเครื่องยนต์กันนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4จังหวะ3กระบอกสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ความจุกระบอกสูบ3 ขอโทษทีครับ 1.33 ลิตรนะครับ การประจุอากาศด้วยตัวเองนะครับผมระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเป็นแบบ Direct Injection นะครับ แรงม้าสูงสุด 28.5 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 82.5 นิวตันนะครับพิกัดรอบสูงสุดนะครับ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ ระบบกรองอากาศ แบบแห้ง2ชั้นอยู่ด้านหน้านะครับผมอยู่ข้างบนของตัว แบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ก็หมั่นดูแลรักษาในส่วนของน้ำกลั่นนะครับ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมของตัว 28 แรงม้าตัวนี้อยู่ที่ 32 ลิตรนะครับ ใช้งานได้แบบจุใจกันไปเลยทีเดียว นะครับ เรามาดูที่ ห้อง ผู้ขับขี่กันครับว่าจะเป็นอย่างไร เวลาขึ้นขับขี่นะครับผมขึ้นจากด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับจะมีบันไดอยู่นะครับแล้วก็ขึ้นง่ายสะดวกนะครับ ไม่ต้องจับพวงมาลัยขึ้นนะครับผม สามารถนั่งได้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านบนนั่งแล้วนะครับก่อนขับขี่ก่อนออกรถนะครับ เรามี safety นะครับที่เรียกว่าเข็มขัดนิรภัยนะครับ ออกแบบมาให้ความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ แล้วก็มีโลบนิรภัยนะครับคานนิรภัยซึ่งเป็นตัว โครงนะครับผมหลังคานั่นเองนะครับ กันรถพลิกคว่ำนะครับ ตัวนี้ถ้ารถพลิกคว่ำโครงตัวนี้จะมานะครับกันให้เราที่จะอยู่ในห้องขับขี่นั้นไม่โดนทับได้นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับผมเป็นระบบเกียร์นะครับ Quick Shift พร้อมชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ จำนวนอัตราทดของเกียร์นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง ชนิดของเกียร์นะครับ เปลี่ยนทิศทางได้แบบ Sync Reverser นะครับ ชนิดแผ่นคลัตช์นะครับผมเป็นแบบคลัตช์แผ่นเดียวนะครับคลัตช์แห้งแผ่นเดียวนะครับ เพลา PTO นะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ2ระดับนะครับเป็น ระดับ มาตรฐานใช้งานได้แบบงานหนักนะครับหรือ การปรับแบบ ประหยัดน้ำมันนะครับกับงานเบานะครับสามารถโยกตัวนี้ได้นะครับผมตรงกลางจะเป็นเกียร์ว่างนะครับผมไม่ได้ใช้งานนะครับโยกเดินโยกข้างหน้าโยกข้างหลังได้นะครับใช้งานง่ายนะครับ ระบบเบรกนะครับผมเบรกของเราเป็นจานเบรกแบบแช่ในน้ำมันนะครับผม ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ในส่วนของระบบไฮดรอลิกนะครับผมของ รถ 28 แรงม้าของเรานะครับ อัตราการไหลของปั๊มสูงสุดนะครับ 19.1 ลิตรต่อนาที มาตรฐานแขนยกการต่อพ่วงนะครับเป็น Cat 1นะครับ แล้วก็ ยกอุปกรณ์นะครับได้สูงสุด 910 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะพูดถึงตัว 36 แรงม้าซึ่งเป็นรุ่นพี่นะครับ ซึ่งยกน้ำหนักได้ 910 กิโลเหมือนกันนะครับผมแสดงว่าตัว 28 แรงม้าตัวนี้ยกน้ำหนักไม่แพ้กันเลยนะครับได้ 910 กิโลเท่ากัน น่าใช้เป็นอย่างยิ่งครับต่อพ่วงกับอุปกรณ์ต่อพ่วงใหญ่ๆได้เลยนะครับ ในส่วนของรถ รุ่น 28 แรงม้าตัวนี้นะครับ ก็ เราให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ในการใช้งานนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะครับผมโดยเรามี8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง นะครับ ที่เรามานะครับผม ก็สรุปง่ายๆกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ทรงพลังนะครับ ขนาดเหมาะกับการลุยระหว่างร่องปลูก ระบบส่งกำลังที่ทนทานและเหมาะกับการใช้งานสมบุกสมบัน ยกน้ำหนักอุปกรณ์ต่อพ่วง ได้ มากกว่าเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูรอบๆของตัวรถกันนะครับ พร้อมระบบ นะครับคานหน้าแบบปิด นะครับ นี่เป็นด้านล่างของตัวรถนะครับ สามารถนะครับผมใช้งานได้โดย เข้า4ล้อหรือ2ล้อแบบ 4 wheel ได้นะครับผมโดยที่มีคันโยกนะครับ ในการเข้าเกียร์ได้แบบง่ายๆสะดวกสบายนะครับ วันนี้นะครับผมจอห์นเดียร์ แทรกเตอร์สายนัดนะครับ มาพร้อมกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์3028 EN แล้วก็น้องนิกนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับ กดมาที่เบอร์ให้ไว้นะครับผมแล้วก็กดติดตามช่อง กดถูกใจกด Subscribe กันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับ และ สมาชิกใหม่นะครับ ยินดีเข้าร่วมนะครับ ก็วันนี้ EP แรกนะครับ 3028 28 EN ตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนจอห์นเดียร์แทรกเตอร์สายนัดและก็น้องนิกนะครับ แล้วพบกันใน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ